Hi, this is Before thirty Podcast, knowing yourself a little more.
ก่อน สามสิบ Book Review ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับก่อน สามสิบ Podcast ผมดีน
ยศครับ
ครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราสองคนก็จะกลับมาหาเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ได้จากการอ่านหนังสือ ได้จากการประสบการณ์ต่างๆนะครับ ได้จากการอ่านบทความ แล้วก็เอามากลั่นกรองนะครับ เป็นเนื้อหาดีๆที่จะทำให้ที่ทำให้เพื่อนๆชาวมิเลเนียลทุกคนเนี่ยได้รู้จักตัวเองดีมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ครับ แล้วก็เห็นช่วงนี้คุณยศกำลังอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่าครับ มีเรื่องอะไรดีๆมาแนะนำไหมครับ
อ๋อครับใช่ครับก็ช่วงนี้ก็ต่อจากครั้งที่แล้วเรื่องแบบทดสอบที่จะให้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับก็เลยไปพบเจอแบบทดสอบอีกอันหนึ่งครับชื่อ
ครับ
Strengths Finder ครับตามชื่อเลยก็คือเป็นแบบทดสอบเพื่อหาจุดแข็งของตัวเราเองเนี่ยครับ ก็คืออ่าแบบทดสอบนี้นะครับก็เป็นแบบทดสอบที่อ่าเป็นมาตรฐานสากลได้รับการยอมรับจากบริษัทใหญ่ๆในประเทศอเมริกาเลยนะครับคือเขาจะให้พนักงานทำก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าควรจะ assign อ่างานไหนๆไปให้พนักงานคนไหนอะครับได้ถูกต้อง
อ๋อ คือคุณยศหมายถึงตอนที่เขารับพนักงานเข้าไปก็ให้ทำก่อนเลยใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับเขาใช้อันนี้เลยครับ
อืมครับ
ก็จะมีการสถิติของเอ่อคนจากทั่วโลกหนึ่งร้อยหกสิบประเทศเลยนะครับผม ผู้จัดทำนะครับก็คือ Gallup ครับเป็นบริษัท consult นะครับชื่อดังระดับโลกอยู่ก็จริงๆแบบทดสอบเนี้ยเราสามารถหาทำได้จากหนังสือในร้านหนังสือทั่วไปนะครับมีวางขายอยู่ครับชื่อ Strengths Finder เลยชื่อเหมือนแบบทดสอบเลยครับหนังสือโดยหลังทำเสร็จเขาก็จะมี report ให้นะครับให้เราดาวน์โหลดมาอ่านเพื่อที่จะให้รู้จุดแข็งของเราห้าลำดับแรกอะครับจริงๆทางหนังสือถ้าอ่านเสร็จจะเขาจะบอกว่าเราควรโฟกัสไปที่สามอันดับแรกนะครับทีนี้มาถึงหลักการของแบบทดสอบเนี่ยครับคือหลักๆเลยก็คือเขาเน้นให้เราเสริมจุดแข็งครับเขาบอกว่ามันจะดีกว่าที่เราไปเสริมจุดด้อยนะครับในระยะยาวครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีไหมครับดีนว่าเรามีธีมอะไรกันบ้างในแบบทดสอบเนี่ย
ครับ อืม ดีเลยครับ ผมยิ่งอยากรู้อยู่ครับว่าจริงๆถ้าจะเสริมจุดแข็งนี่จะมีอะไรให้เสริมบ้างครับ
อืม ก็เอ่อพอทำเสร็จเนี่ยครับเขาก็จะแบ่ง จุดแข็งออกมาได้เป็นสามสิบสี่จุดแข็งนะครับ ซึ่งเอ่อผมขอแบ่งเป็นสี่ธีมหลักๆเลยแล้วกันนะครับใน Podcast อี พี นี้ ก็ธีมแรกนะครับก็คือ executing ครับก็คือเป็นธีมของคนที่มีจุดแข็งคือด้านการลงมือทำครับผม ตัวอย่างของธีมนี้นะครับจุดแข็ง achiever ครับอันแรก ก็คือผู้บรรลุเป้าหมายครับผม จุดแข็งที่สองคือ discipline ครับหรือผู้มีวินัยนะครับ ส่วนธีมที่สองครับคือ relationship building ก็เป็นธีมของคนที่มีจุดแข็งด้านการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลรวมถึงการสร้าง connection ด้วยครับ โดยตัวอย่างของจุดแข็งนะครับก็คืออันแรกก็คือ communication ครับหรือว่าการสื่อสารที่ดีนั่นเองนะครับ จุดแข็งที่สองคือ harmony ครับ ก็คือการสร้างความกลมเกลียวหรือว่าปรองดองนะครับตัวอย่างก็อย่างเช่นการทำงานร่วมกันกับคนอื่นในกลุ่มที่ทำงานนะครับ เราก็อาจจะเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่างคนในกลุ่มนั้นๆส่วนธีมที่สามนะครับคือ influencing ครับ จะมีจุดเด่นด้านการโน้มน้าวผู้อื่นครับหรือสร้าง impact ให้ผู้อื่นนะครับ ตัวอย่างจุดแข็งก็อย่างเช่น command นะครับอันนี้ก็จะสุดโต่งเลยครับไปทางการบังคับแกนบังคับคนอื่นให้ทำอะครับตามที่เราอยากได้จุดแข็งที่สองนะครับก็อย่างเช่น woo ครับก็คือ อันนี้จะซอฟต์ลงครับคือจะเป็นจะเป็นการเน้นโน้มน้าวนะครับชนะใจผู้อื่น ธีมสุดท้ายนะครับก็คือ strategic thinking นะครับ ธีมนี้เนี่ยจะเหมือนเรียกได้ว่าเป็น จุดแข็งเกี่ยวเรื่องมันสมองเลยก็ได้ครับจุดเด่นก็คือ จะมีความคิดที่เป็นระบบนะครับมีการวิเคราะห์เชิงลึกวิเคราะห์ข้อมูล ตัวอย่างของจุดแข็งของธีมนี้นะครับก็อย่างเช่น analytical ครับก็คือมีการวิเคราะห์ที่เป็นระบบ strategic นะครับ strategic เนี่ยคือเหมือนเรามีจุดแข็งด้านการวางกลยุทธ์นะครับเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นๆมีการวางออปชันต่างๆแล้วก็หาทางเลือกที่ดีที่สุดประมาณนี้ครับ
อืมครับแล้วอย่างนี้คุณยศลองทำแบบทดสอบแล้วหรือเปล่าครับได้จุดแข็งอะไรบ้างเหรอครับ
อืมก็ได้เคยลองทำแล้วนะครับผม ก็ทำออกมาแล้วได้สามอันดับแรกก็คือ futuristic ครับ focus แล้วก็สุดท้ายคือ ideation นะครับ
อืมครับ
ก็
เป็นเป็นแบบไหนบ้างเหรอครับในสี่ธีมเนี่ยครับ
อืม อ๋อก็ จริงๆแล้ว อ่า futuristic เนี่ยกับ ideation นะครับจะอยู่ใน strategic thinking นะครับผมธีมสุดท้าย ส่วน focus ที่ผมได้จะอยู่ในธีมแรกครับ executing คือมุ่งมั่นทำให้สำเร็จครับผม
อืมครับ ครับ
ก็ ถ้าจะให้อธิบายนะครับจากตัวอย่างของผมที่ได้เนี่ยว่าจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ อย่าง futuristic เนี่ยครับจุดเด่นคือการ ที่มีการวางแผนอนาคตนะครับจะตั้งเป้าหมายสร้างออปชันแล้วก็แก้ปัญหาหรือว่า เอ่อพยายามหาวิธีให้ไปถึงเป้าหมายที่วางไว้อะครับ มีการวางแผนในอนาคตครับผม ซึ่งทางหนังสือเนี่ยก็ทำออกมาแล้ว report เขาก็แนะนำให้ผมอะจับคู่การทำงานกับคนที่ได้จุดแข็ง activator ครับ คือจุดแข็งเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่ทำลงมือทำอะครับ ส่วนผมมาวางแผนเขาลงมือทำก็จะเข้าขากันได้ครับผม ส่วน
อืม
จุดแข็งที่สองนะครับ
ครับ
โฟกัสที่ได้อะก็นับว่าโชคดีเหมือนกันที่ผมได้นี้ก็คือมันค่อนข้างจะส่งเสริมกับจุดแข็ง futuristic ที่ได้ เพราะว่าเอ่อเป็นจุดแข็งที่ผมอ่ะมีความมุ่งมั่นแล้วก็เอ่อไม่เหมือนกับว่าไม่วอกแวกอะครับไม่ออกนอกเส้นทางที่จะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ครับผมส่วนอันสุดท้าย ideation นะครับก็คือการที่เราเอ่อหาลิงก์จากสิ่งต่างๆอะครับเพื่อหาคำตอบหรือว่าหาความเป็นไปหากลไกการทำงานของสิ่งนั้นๆนะครับจริงๆพูดง่ายๆก็คือเรามีไอเดียเยอะแยะนั่นเองนะครับซึ่งทางหนังสือเนี่ยก็เลยแนะนำว่าก่อนที่จะเอาไอเดียไปใช้หรือว่าแนะนำให้คนอื่นใช้ต่อเราควรจะตกแต่งให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ
อืมครับโอ้โหนี่ฟังดูแล้วนี่มีแต่จุดแข็งที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผม
ครับ <laughs> อย่างนี้อย่างนี้นี่เขาหนังสือมีแนะนำไหมครับว่าคุณยศเหมาะจะทำอาชีพอะไรอะครับเป็น ซี อี โอหรือเปล่าครับ
อืม <laughs> คงไม่ได้อะครับผม
อ๋อครับ
ครับก็ถ้าจะเอาจากจุดแข็งใหญ่สุดเลยนะครับยกตัวอย่างจาก Futuristic ที่ผมได้ก็หนังสือก็แนะนำให้ผมสร้างธุรกิจตัวเองครับหรือว่าถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็อาจจะเป็นสตาร์ทอัพอะครับที่เกี่ยวเทคโนโลยีอะไรประมาณเนี้ยครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ซึ่งเพราะว่าเหตุผลหลักๆก็คือมันใช้การวางแผนอนาคตอะครับหรือว่าเราต้องมีวิสัยทัศน์มีการวางกลยุทธ์ในอนาคตค่อนข้างเยอะครับผมอืม
อ๋อครับโหอย่างนี้ผมว่าต่อมาต่อไปเนี่ยไทยเมืองไทยเราก็น่าจะมียูนิคอร์นตัวแรกแล้วนะครับ
ครับผม
บริษัทคุณยศนี่เองครับอ๋อครับ
ทีนี้อ่ามาที่ดีนบ้างครับได้ได้ได้เคยทำไหมครับไหนลองแชร์แชร์ให้เพื่อนๆฟังดูก็ได้นะครับถ้าเคยลอง
อืมก็จริงๆผมก็เพิ่งทำมาเองครับไม่นานมานี้เลยครับ
อืม อืม
ครับสามอันดับแรกเนี่ยผมได้ Input Focus แล้วก็ Learner ครับ
ครับ
Input เนี่ยก็คือพวกนักสะสมข้อมูลครับเป็นนักสะสมความคิดสะสมสิ่งของสะสมความสัมพันธ์ซึ่งคนที่มีลักษณะอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือชอบอ่านบทความชอบเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อว่าจะได้จะได้รู้ข้อมูลเยอะๆแล้วก็บางทีก็แค่รู้เฉยๆครับไม่ได้มีเป้าหมายหรอกครับว่าจะเอาข้อมูลที่รู้เนี่ยไปทำอะไรต่อแต่ขอให้ได้สะสมขอให้ได้รู้ไว้ก่อนนะครับ
อืม
ส่วนครับส่วนข้อสองก็คือโฟกัสข้อนี้ก็ค่อนข้างเหมือนของคุณยศเป๊ะเลยนะครับก็คือเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะมุ่งไปที่สิ่งนั้นสิ่งเดียวนะครับไม่ได้วอกแวกไปที่สิ่งอื่นแล้วก็ไม่ชอบทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน
ครับ ครับผม
ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือ learner ครับ learner ก็คือพวกนักเรียนรู้ครับ เป็นคนที่ชอบทำตัวเป็นนักเรียนตลอดเวลานะครับ คือชอบเรียนรู้เรื่องใหม่ๆตลอด ชอบที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ชอบอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเขาบอกว่าคนที่เป็น learner เนี่ย ก็จะค่อนข้างตื่นเต้นครับ กับกระบวนการเรียนรู้ทั้งหลาย ซึ่งก็ผมก็คิดว่าก็อาจจะอย่างนั้นนะครับ คิดคิดว่ามีความตรงอยู่บ้างครับ
อืม ครับผม ก็ก็รู้รู้รู้สึกว่าตรงตรงใช่ไหมครับส่วนส่วนใหญ่อะครับในสามอันดับแรกที่ทำได้
ก็ก็แอบตรงอยู่พอสมควรครับ แต่ก็คือถ้าถ้าพูดถึงสามอันดับเนี่ยผมว่าได้นะ แต่พอเป็นอันดับสี่กับห้าเนี่ย
อืม
ก็แอบแบบรู้สึกไม่ค่อยตรงมากนะครับ
ได้อะไรนะ
คือ คือผมได้ Harmony ครับ Harmony ก็ที่คุณยศบอกไปนะครับ
โอ้
ก็คือเป็นพวก ผู้สร้างความปองดอง ผู้ที่ชอบหาความเห็นหามุมที่ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับนะครับ เป็นคนหลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะครับ
อืม
ไม่ชอบที่จะให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นในกลุ่ม ก็จะพยายามหาจุดลงตัวของทุกคน ซึ่ง ผมมานั่งคิดดูก็อืมก็อาจจะตรงมั้ง แต่ว่าก็ไม่ได้มากขนาดนั้นครับ
จริงๆชอบความขัดแย้งมากกว่าใช่ไหมครับ
ก็เป็น อ๋อ ก็ โอ้ก็
<chuckles>
อาจจะคิดอยู่ครับว่าถ้าความขัดแย้งมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่า
อ๋อ ล้อเล่นครับ
ก็อาจจะอาจจะดีกว่ามั้งครับ
ครับผมเป็นคำตอบที่หล่อมากครับผม
อ๋อครับแน่นอน
ทีนี้ <chuckles>
<laughs> ครับ
ถ้าถึงถึงจุดแข็งสามอันดับแรกที่ได้อะครับดีน คือหนังสือนี่ได้แนะนำให้เราไปใช้ยังไงบ้างป่ะครับ
อืมครับก็ขอพูดถึงเรื่อง Input ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า Input นี่ได้อันดับที่หนึ่งเลย
ครับ
ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าจริงๆเนี่ย Input มันเป็นพวกนักสะสมข้อมูลที่ชอบสะสมข้อมูลไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือก็เลยแนะนำว่า พยายามอย่าแค่เก็บข้อมูลเฉยๆครับ แต่พยายามหา จุดที่จะทำออกมาเป็น Output
อืม
หาโอกาสที่จะได้เอาข้อมูลพวกนี้มาใช้ เอาคลังข้อมูลที่ตัวเองสะสมเนี่ยมาสร้างความได้เปรียบครับ เอาออกมาให้มันสร้างเป็นโอกาส สร้างเป็นสิ่งอื่นออกมาครับ สร้างเป็น output ออกมา เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือ
อืม
คือเขาบอกคนที่เป็น input เนี่ยก็มีความได้เปรียบเรื่องข้อมูลอยู่มากครับ ขาดแค่ว่าจะมีโอกาสมา มีโอกาสเอาข้อมูลมาใช้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าคนที่มี
อืม
input เนี่ยควรจะไปควรที่จะใช้จุดแข็งเนี่ยกับคนประเภทโฟกัสนะครับ ผู้ที่มีเป้าหมายชัดเจน และ discipline นะครับ ผู้ที่มีระเบียบวินัยครับ เพราะว่าคนสองกลุ่มเนี้ยคนที่มีจุดแข็งสองกลุ่มเนี้ยก็จะช่วยให้ คนประเภท input เนี่ย มุ่งเน้นไปที่การรับข้อมูลในด้านที่มันสำคัญจริงๆครับ คือไม่ใช่ว่าไปเสพข้อมูลในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้อง หรือว่าเสพข้อมูลไปเรื่อยนะครับ ออกนอกลู่นอกทางนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือคนประเภทโฟกัสกับ discipline เนี่ยก็ยังช่วยให้คนประเภท input เนี่ยได้มีโอกาสนะครับ คือช่วยหาโอกาสให้คนประเภทนี้มีการนำข้อมูลออกมาใช้มากขึ้นนะครับ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยคือพอพอมานั่งพอมานั่งดูว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นนักสะสมข้อมูลแบบผมเนี่ยเหมาะจะเป็นอาชีพอะไรนะครับก็ก็คงจะหนีไม่พ้นพวกอาชีพที่ต้องเล่นกับข้อมูลเยอะๆครับอย่างพวกนักวิจัยอาจารย์หรือว่านักข่าวนี่แหละครับก็ก็อาจจะคล้ายๆกับสิ่งที่ผมทำอยู่เหมือนกัน
อืม
<laughs> มั้ง หรือผมผมแถมให้นะครับอันนี้หนังสือไม่ได้บอกผมว่า
อืม
podcaster นี่ก็อาจจะเหมาะนะครับคิดว่า
<laughs> ใช่ใช่มีข้อมูลเยอะใช่ไหมครับผมก็เอามาเผยแพร่
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างถ้าเป็นแนวจุดแข็งด้าน input อะครับที่สะสมข้อมูลนะครับอย่างดีนี่คิดว่าเออเราน่าจะถนัดด้านการเอาแบบข้อมูลไปประยุกต์ใช้หรือเอามาเผยแพร่เลยมากกว่าครับอย่างเช่นพอดแคสต์นี้ก็จะออกเป็นแนวเผยแพร่เลยใช่ไหมครับ
อืมคืออันนี้อันนี้ก็ผมว่าก็เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ผมว่า input มันก็มีจุดอ่อนที่ว่าเราแค่สะสมข้อมูลไปเฉยแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปวิเคราะห์หรือไม่ได้เอาไปกลั่นกรองต่อครับคือจริงๆถ้าจะดีเนี่ยมันควรจะมีคนที่เป็นประเภท
อืม
analytical หรือว่า strategic มาช่วยครับเพราะว่ามันก็จะช่วยช่วยเหมือนกับฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับดูว่า
อืม อืม
ข้อมูลไหนที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเอามากลั่นกรองลงกันออกมาเป็นเป็นเนื้อหาเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจด้วยครับครับซึ่งผมว่าจริงๆพวกเราก็ทำอย่างนั้นอยู่นะครับคือจริงๆไม่ใช่แค่เหมือนไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาเผยแพร่เฉยแต่ว่าเรามีการวิเคราะห์มีการกลั่นกรองครับพอดแคสต์ก่อนสามสิบของพวกเราก็เลยน่าสนใจมาก
อืม <laughs> ใช้เวลาวิเคราะห์เป็นวันๆกันเลยนะครับทีเดียว <laughs> เอ๊ะ
ๆโอ้ ครับ
แล้วจริงๆเออจริงๆแล้วเนี่ยครับเออผมอยากแนะนำนิดนึงว่าพวกแบบทดสอบพวกเนี้ยครับบางทีอย่างตัวอย่างอย่าง podcast episode เก่าๆอะครับเรื่อง เอ็ม บี ที ไอ มันถ้าเราทำใหม่อะครับเทียบกับหลายปีก่อนหน้ามันอาจจะเปลี่ยนไปได้ตามเวลาตามสภาพแวดล้อมนะครับรอบตัวเราซึ่งเราสองคนเนี่ยได้ได้เคยทำแล้วสองรอบเลยนะครับ เคยทำช่วงมหาลัยครั้งหนึ่งด้วยครับแล้วก็เพิ่งเคยทำไม่นานเนี่ยครับอย่างดีนี่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปบ้างเยอะไหมครับจากการทำสองครั้ง
อืมคือต้องเกริ่นนำนิดนึงว่าไอ้สองครั้งที่คุณยศว่าเนี่ยก็ห่างกันห้าปีนะครับ <laughs> ซึ่งมันก็
อืม
<laughs> ครับก็ก็ยอมรับว่าเปลี่ยนไปพอสมควรครับผลลัพธ์ที่ได้
ครับ
เอ่อสามอันดับแรกเนี่ยครับของตัวจุดแข็งที่ผมได้เนี่ยก็ที่ผมเคยได้นะเอ่อ restorative ครับนักแก้ปัญหาก็ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วครับคือหลุดไปเลยครับหลุดจากสามอันดับหลุดจากห้าอันดับคือหายไปไหนก็ไม่รู้ครับคือ
ครับ <laughs> ครับ
ครับคือเข้าใจว่าจริงๆสงสัยในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อาจจะเจอปัญหาชีวิตตัวเองเยอะครับก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปแก้ปัญหาให้ใครอีกแล้ว
อืม
ครับแต่ว่าแต่ว่าก็มีจุดแข็ง
ครับ
learner ครับที่ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ถ้าทำห้าปีที่แล้วก็เป็นนักเรียนรู้นะครับ อีกห้าปีผ่านไปก็ยังเป็นนักเรียนรู้อยู่ ก็คิดว่าเป็นคนชอบรู้ชอบชอบที่จะพัฒนาตัวเองนั่นเองครับ
ครับผมเหมือนกับที่เขาบอกว่าเรานี่เรียนรู้ได้ไม่มีวันจบสิ้นเลยนะครับจนกว่าเราจะตาย
ใช่ครับ เพราะว่าการเรียนรู้ที่ที่ดีคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
ครับผม ก็แบบทดสอบนี้นะครับก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าตัวเองมีจุดแข็งอะไรนะครับก็ผมว่าเรานอกจากทำแบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ เพื่อหาลักษณะนิสัยของเราที่แท้จริงแล้วครับก็แนะนำให้ทำแบบทดสอบนี้ด้วยนะครับเพื่อหาจุดแข็งของเราเพื่อเอาไปพัฒนาต่อครับจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับอาชีพอะไรทำอะไรได้ดีอะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกอาชีพหรือเส้นทางในอนาคตนั่นเองครับผม
อืม ครับ
ก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Podcast อี พี นี้เรื่องแนะนำแบบทดสอบ Strength Finder ครับผมดีน
ครับ ก็จริงๆ ถ้าใครสนใจจะมาติดตามเนื้อหาดีๆ จากพวกเราอีกนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe มานะครับ ตอนนี้ก่อน สามสิบ Podcast เนี่ย ก็มีช่องทางอยู่ทั้งมีหลากหลายช่องทางมากเลยครับ มีทั้ง YouTube มีทั้ง Spotify Google Podcast มี Podbean แล้วก็มี SoundCloud นะครับ โอ้โห ครบถ้วนมาก จริงๆ เราก็จะ
ครบ
publish ตัว episode ใหม่เนี่ยทุกวันเสาร์นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ มาดูว่าเราจะมีเนื้อหาการพัฒนาตัวเอง การรู้จักตัวเองอะไรดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆชาว Millennial กันอีกครับ
ครับ
งั้นก็วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ